COMICA VM30 เป็นตัวไมค์ shotgun ที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นไมค์ wireless ได้ด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นไมโครโฟน built-in จาก Sony A7C นะครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ตัวไมค์ VM30 นะครับเสียบเข้าไปที่ตัวกล้อง Sony A7C เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลองถือยกขึ้นมานะครับ แบบนักข่าวเลย ตอนนี้ผมก็ติดตั้งตัวไมค์เข้าไปที่ด้านบนนะครับทำเป็นไมค์บูมเขาใช้ไมค์บูมแบบนี้เพื่อบันทึกเสียงในการทำหนังหรือว่าหนังสั้นต่างๆ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวไมค์ตัวหนึ่งของทาง COMICA นะครับ ซึ่งเป็นไมค์ประเภทแบบไมค์ shotgun นั่นเองนะครับ ไมค์ shotgun ตัวนี้มีความพิเศษไม่เหมือนกับไมค์ shotgun รุ่นอื่น หรือว่าตัวอื่นนะครับ ไมค์ shotgun รุ่นอื่นหรือว่าแบบตัวอื่นเนี่ยจะเป็นไมค์ที่เอาไว้เสียบสาย TRS หรือว่า TRRS อย่างเดียวนะครับ แบบตัวนี้ที่ผมได้รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เป็น COMICA VM10 Pro นะครับ เป็นไมค์ shotgun ตัวเล็กขนาดจิ๋วนะครับอันเนี้ยไมค์ shotgun แต่สำหรับตัวนี้นะครับ COMICA VM30 เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ ตัวรับสัญญาณ ตัวนี้เป็นตัวไมค์ shotgun ที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นไมค์ wireless ได้ด้วยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายแนวมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไมค์ shotgun ตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เป็นไมค์ wireless ได้ด้วยนะครับ ก็มีมาให้อยู่ในชุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือความพิเศษของตัว VM30 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของไมค์ตัวนี้กัน อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมา unbox กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องของสเปคต่างๆกันครับ ตัวนี้เป็นประกันศูนย์ไทยราคา 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นไมค์ wireless ที่มีฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างดี แต่ว่าราคาไม่ได้แรงมากนะครับ พอเราเปิดออกมานะ ก็จะเจอกับตัวกล่อง hard case แบบนี้เลย เป็นกระเป๋า hard case แบบนี้นะครับ สกรีนคำว่า COMICA มาแบบสวยงามเลย นี่ก็ของทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในกล่องในนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดโดนจัดเรียงมา นี่ครับคืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เขามีนะครับ ก็จะมีตัวไมค์ COMICA นะครับ นี่ VM30 เป็นไมค์ shotgun นะครับ ตัวนี้รับเสียงแบบ super cardioid นะครับ คือรับเสียงตรงจากด้านหน้าเป็นหลัก แล้วก็รับเสียงจากด้านข้างเป็นรองนั่นเองนะครับ จะไม่เหมือนตัวไมค์ที่เป็นแบบ cardioid cardioid เนี่ยก็จะรับเสียงจากตัวด้านหน้าตรงอย่างเดียวนั่นเองนะครับ อันนี้รับเสียงแบบ super cardioid นะครับ แล้วก็ตัววัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มตัว low cut filter มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะปรับ low cut filter มีปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดได้แบบง่ายๆ มีหน้าจอ OLED ให้นะครับ นี่แค่เปิดตรงนี้นะครับ ตัวที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์ของตัว Wi-Fi เนี่ยพอเปิดมาก็จะมีตัวหน้าจอ OLED ขึ้นมาโชว์นะครับ ด้านท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับลดเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นด้านข้างนะครับ ก็จะมีรูเล็กๆ ตรงนี้เอาไว้แพสัญญาณเมื่อสัญญาณหลุดจากตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ สามารถที่จะใช้พินหรือว่าเข็มเนี่ยจิ้มเข้าไปได้เพื่อแพสัญญาณนะครับ แล้วก็จะมีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตร output นะครับ สามารถเสียบสายต่อกล้องได้เลย แล้วก็จะมีพอร์ต Type C ตรงนี้นะครับ พอร์ต Type C ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้ต่อพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆได้นะครับ นี่เอาไว้ชาร์จแบตในตัวของเขาก็ได้ เพราะว่าในตัวของเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 7 ชั่วโมงในโหมดของ Wireless นะครับ ก็คือเชื่อมต่อกับตัวรับสัญญาณ แต่ถ้าเกิดใช้ในโหมดของ ไมค์ช็อตกัน คือต่อสาย TRS เนี่ย ตรงเข้ากับตัวกล้อง สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 50 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานมากๆสำหรับไมค์ตัวนี้นะ ผ่านไปตัวที่1นะครับ ตัวต่อไปที่มีมาให้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวรับสัญญาณไมค์ wireless ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เลย ด้านบนนะครับจะมีรูแจ็ค2รูนะครับ เป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรทั้งคู่เลย ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น output นะครับ เสียบต่อกล้อง แล้วก็อีกรูนึงเนี่ยจะเป็นรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรหูฟังมอนิเตอร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไมค์ตัวนี้สามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับลดเพิ่มเสียงได้เลยผ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้เข็มหรือว่าพินเนี่ยจิ้มเข้าไปนะครับ เพื่อแผ่สัญญาณกับตัวไมค์ช็อตกันนั่นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลิปหนีบนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพอร์ต Type C เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ตัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับตัวรับสัญญาณตัวนี้ก็จะมีหน้าจอมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ บอกเรื่องของแบตเตอรี่ gain ไมค์สถานะต่างๆของตัวไมค์นะครับ ต่อมาก็จะมีตัว ไมโครโฟน grip นะครับ สามารถที่จะใช้ตัวเนี้ย ติดตั้งเข้าไปกับตัวไมค์นะครับ แล้วก็ใช้เป็นขาไมค์บูมได้ หรือว่าจะไปติดตั้งขาไฟขาไมค์อะไรต่างๆ ได้ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูเกลียวนะครับ ซึ่งรูเกลียวตรงนี้สามารถที่จะปรับเป็นเกลียวใหญ่ได้ด้วยนะครับ โดยการถอดเกลียวเล็กตรงนี้ออกนะพอติดตั้งเข้าไปก็จะเป็นรูปลักษณะ ประมาณนี้ปุ๊บ ติดตั้งเป็นไมค์บูมนะครับ หรือว่าจะเป็นขาไมค์ต่างๆได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว shock mount shock mount ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ shock mount เนี่ยจะกันเรื่องของเสียงกระแทกต่างๆนะครับ เข้าไปที่ตัวไมค์ shotgun แล้วก็ส่งเข้าไปในฟุตวิดีโอของเรานะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยติดแบบเนี้ยเวลาเจอแรงกระแทกนะครับ เสียงกระแทกกึกกักกึกกักต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปในฟุตวิดีโอของเราด้วย แต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปที่ตัว shock mount ตรงนี้ปุ๊บ ปึ๊บแบบนี้มันจะมี choke แบบนี้นะครับ เวลาเจอแรงสั่นสะเทือนเนี่ยเสียงกึกกึกกักกักต่างๆเนี่ยจะไม่เข้าไปในฟุตวิดีโอของเรานะครับ ตัวนี้จำเป็นมากนะสำหรับ shock mount ที่ใช้กับตัวไมค์ shotgun แบบนี้นะครับ ในชุดก็มีมาให้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ติดกับตัวหัวกล้องนะครับ แบบนี้แล้วก็จะมีรูเกลียวเศษ1/4ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่อนะครับ จะมีเรื่องของสาย TRS แล้วก็ TRRS นะครับ มีมาให้ 2 เส้นแบบครบๆเลยครับ สาย 2 ขีดแล้วก็สาย 3 ขีดนะครับ สาย 3 ขีดเป็น TRRS นะครับ เอาไว้ใช้ต่อกับพวกสมาร์ทโฟน แล้วก็จะเป็นสาย TRS นะครับ หรือว่าสาย 2 ขีดเอาไว้ใช้ต่อกับพวกกล้อง mirrorless ต่างๆ มีมาให้ครบชุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสาย C2C ตรงนี้นะครับ สาย C2C ตรงนี้จะเป็น 2 in 1 นะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวพอร์ต Type C แบบนี้ เอาไว้ชาร์จแบตตัว shotgun ได้ เอาไว้ชาร์จแบตตัวรับสัญญาณได้ เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วก็หัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต Type C เหมือนกัน แต่สามารถแปลงเป็น USB ได้แบบนี้ครับ แค่เสียบเข้าไป คอมพิวเตอร์ใครที่เป็น USB นะครับ ก็สามารถที่จะแปลงได้แบบนี้เลย สายที่ให้มาก็ยาวพอสมควรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์กันลมนะครับ ก็จะมีทั้งฟองน้ำมีทั้ง Dead Cat นะครับ แบบนี้สามารถใส่ทีละตัวก็ได้ หรือว่าจะใส่ combo กันไปในอันเดียวก็ได้ เพราะว่าตัว Dead Cat ของเขาเนี่ยตัว wind muff ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะใส่ตัวฟองน้ำตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของเสียงลมเสียงบรรยากาศต่างๆ เข้ามาเยอะเกินไปนั่นเอง มีมาให้ครบชุดเลย อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีมาให้นะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาต่ออุปกรณ์พวกนี้เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ ลองใช้งานกันดูว่าไมค์ตัวนี้เสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะต่อเข้าไปที่ตัวกล้อง Sony A7C นะครับ ก็อันดับแรกเราจะใช้ในโหมดของตัวไมค์ shotgun ก่อนเลยนะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับในโหมดไมค์ shotgun ก็คือไม่ได้ใช้ตัวรับสัญญาณ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อน ปึ๊บ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้แบบส่งสัญญาณแบบไร้สายได้แบบดิจิตอล 2.4 GHz สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง 100 เมตรนะครับ 2 ตัวนี้เหมือนกับไมค์ wireless ดีๆ นี่เองนะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่ตัว shock mount เข้าไปก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของการสั่นสะเทือนของเสียงนะครับปึ๊บใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกเข้าไปที่ hot shoe ของกล้องได้เลย แล้วก็เอาตัวไมค์ shotgun ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่าให้มันบังรูก็พอนะครับ เวลาผมใส่เนี่ยก็จะยื่นไปให้มันด้านหน้ามากที่สุดนะครับ ให้มันใกล้ปากคนพูดมากที่สุดอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาสาย TRS นะครับ หรือว่าสาย 2 ขีด นำมาเสียบได้เลยนะครับสาย2ขีดก็จะเป็นหัวสีส้มทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นหัวส้มเทาแบบนี้จะเป็น TRRS นะครับ เอาไว้ใช้ต่อกับตัวสมาร์ทโฟน อันนี้ผมก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้จะใช้หัวข้องอก็ได้ หรือว่าหัวข้อตรงก็ได้แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะไปเสียบเข้ากับรูไมค์ของตัวกล้องนั่นเองนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ ซึ่งตัวนี้มันมีความพิเศษ มันจะช่วยทำให้เราไม่พลาดงานนะครับ เพราะว่าตัวไมค์ shotgun แบบเก่าๆที่เราต้องเปิดปิดเองแบบ manual เนี่ย บางทีเราก็อาจจะลืมเปิด หรือว่าบางทีเราก็อาจจะลืมปิดจนแบตเตอรี่หมดนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชันของการเปิดแบบ auto นะครับ นี่เมื่อเราใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมปิดตัวไมค์ สามารถเปิดปิดเองก็ได้แบบ manual ก็ได้นะครับ กดเข้าไปที่ปุ่ม Wi-Fi ตรงนี้กดค้างไว้เนี่ย เห็นไหมไมค์ shotgun เราก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือว่าจะปิดก็กดค้างไว้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดเลย เราเชื่อมต่อแบบนี้ เราเปิดกล้องปุ๊บ แบบนี้นะครับ ไมค์เขาจะติดขึ้นมาเองเลยแบบนี้ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ คือเราไม่ต้องไปพะวงเรื่องของตัวไมค์ว่าจะเฮ้ยลืมเปิดหรือเปล่า หรือลืมปิดหรือเปล่านะครับ หายห่วงได้เลยนะครับ พอเราปิดตัวกล้องตัวไมค์รอสักพักหนึ่งเขาก็จะปิดนะครับอันนี้ไฟก็จะดับไป อันนี้เปิดปิดแบบ auto นะครับ ก็คือเราพอเราเสียบทุกอย่างเข้าไปแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย แค่เราเปิดปิดกล้องตัวไมค์ shotgun ตัวนี้ก็จะเปิดปิดให้เอง ตัวนี้ยังสามารถที่จะใช้ไปแล้วก็ชาร์จไปได้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบยาวนาน พอร์ต Type C ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปเสียบชาร์จพวกอะแดปเตอร์เวลาเราใช้งานเสียบชาร์จอะแดปเตอร์ก็ได้ หรือว่า power bank อะไรต่างๆ ก็ได้ ใช้งานไปชาร์จไปได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไมค์ shotgun แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เวลาเราพูดเนี่ยแล้วไปเจอกับบรรยากาศเสียงลมเข้ามาต่างๆนะครับ เราก็มีตัวฟองน้ำตรงนี้ ถ้าเกิดเราแบบสมมุติว่าเราพูดใกล้ใช่ไหม เราก็ใช้ฟองน้ำตัวนี้กันเสียงพึบพับได้ เสียงที่ออกจากปากเราเนี่ยก็ใช้กันได้ หรือว่าใช้กันเสียงลมแผ่วๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปเจอแบบลมแรงพอสมควรนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัว ขนสัตว์กันลมตัวนี้ได้ ตรงนี้สวมเข้าไปแล้วก็ล็อกให้ดี แต่ถ้าเกิดจะให้ดีกว่าเดิมนะก็สามารถที่จะใส่ฟองน้ำแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวขนสัตว์กันลมเข้าไปแบบนี้ได้เลย สามารถคอมโบกันได้นะครับทำให้ลดเสียงเรื่องของเสียงลมเนี่ยได้เป็นอย่างดี พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ลูดตรงนี้ ปึ๊บ ประมาณนี้ก็จะดูเป็นแบบมือโปรมืออาชีพขึ้นมาทันทีกับไมค์ตัว COMICA VM30 ตัวนี้ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยในโหมดของไมค์ shotgun และคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานในโหมดของไมค์ shotgun กันว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆฟัง ไมโครโฟน built-in ที่อยู่ในตัวกล้อง A7C ก่อนนะครับว่าเฮ้ยตัวกล้องตัวนี้เวลาเจอเสียงต่างๆนะครับ ใช้ตัวไมค์ของตัวกล้องเองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ดูซิว่าเฮ้ยเสียงที่ได้รบกวนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเราไปเจอกับบรรยากาศข้างนอกทั่วไปนะครับ
อันนี้คือเสียงที่ได้จากตัวไมโครโฟน built-in แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราใช้ไมโครโฟน built-in แล้วมันมีเสียงรบกวนต่างๆ เข้ามาในตัวฟุตวิดีโอของเราล่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดพวกตู้ปลาปั๊มน้ำพวกปั๊มออกซิเจนต่างๆ ของผมเนี่ยมันตัวใหญ่ค่อนข้างเสียงดัง เดี๋ยวเราลองฟังกันดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมได้ไปเปิดตัวปั๊มน้ำออกซิเจน ปั๊มน้ำต่างๆ แล้วก็มีเสียงน้ำไหล มีเสียงออกซิเจนด้วยนะครับ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เลย ถ้าเกิดเราใช้ไมโครโฟน built-in ในตัวนะครับ เขาจะเก็บเสียงเนี่ยบรรยากาศมารอบทิศเลยทำให้เสียงบรรยากาศทุกอย่างเข้ามารวมกันหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เมื่อเราใช้ไมโครโฟน built-in ที่อยู่ในตัวกล้องนะครับ ตอนนี้เป็นไมโครโฟน built-in จาก Sony A7C นะครับ แล้วก็นี้ผมจะใช้ในโหมดของตัวไมค์ shotgun ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ
อันนี้เสียงไมค์เข้าแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมดู gain ไมค์นะครับ gain ไมค์มันเด้งขึ้นไปค่อนข้างเกือบถึงแดงเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเปิดเสียงดังไป ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ มันดังไป ผมก็ปรับลดลงมาที่ด้านหลังได้เลย กดปรับลดเสียงลงมาที่ตัวด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเสียงดังไปใช่ไหมเราก็ปรับลดลงมาให้เสียงมันโอเค แบบนี้นะครับระยะห่างจากตัวกล้องตอนนี้ก็ประมาณ 2 คืบประมาณ 2 คืบนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้คือเสียงแบบในโหมด Standard นะครับ ไม่ได้เปิดตัว Low Cut Filter ซึ่งตัว ไมค์ช็อตกัน VM30 ตัวนี้เขามีตัว Low Cut Filter ด้วยนะครับ Low Cut Filter เขาจะมีทั้ง 75 แล้วก็ 150 นะครับ ในกรณีที่เจอเสียงรบกวนต่างๆเข้ามาแบบนี้ อาจจะมีเสียงของบรรยากาศต่างๆ เข้ามารบกวนนะครับทำให้มันมีเสียงแทรกเสียงจีเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปที่ตัวไมค์เพราะฉะนั้นผมก็จะไปเปิด Low Cut Filter นะครับ มันจะมีไฟ LED โชว์ขึ้นมาแบบนี้ เมื่อเรากดสั้นๆไปหนึ่งทีเห็นไหมที่ตัวปุ่ม Safety ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปิด Low Cut Filter ถ้าเกิดไปเจอกับเสียงบรรยากาศรบกวนนะครับ กดมาเลย มันจะมีไฟ LED แบบนี้ สลับโหมดง่ายๆ อันนี้ถ้าเกิดไม่มีไฟคือปิดทุกฟังก์ชันนะครับ อันนี้คือเปิด Low Cut Filter 75 แล้วก็ Low Cut Filter 150 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ boost เสียงนะปุ๊บ ผมจะเปิด 75 นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ตัว ไมค์ช็อตกัน VM30 ในโหมดของไมค์ช็อตกันเสียบสายเข้าไปที่ตัวกล้อง Sony A7C แล้วก็เปิด Low Cut Filter 75 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงบรรยากาศพวกปั๊มน้ำตู้ปลาอะไรต่างๆที่เข้ามา
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเปิด low cut filter ไปแล้ว แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันยัง ดังอยู่อีกอ่ะผมก็เปิดไปเป็น 150 กดไป ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไฟ LED ของเขาเนี่ยก็จะปรับมาที่ตัว 150 เองนะครับปุ๊บ แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้ตัว ไมค์ VM30 นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวกล้อง Sony A7C แล้วก็เสียงบรรยากาศเนี่ยยังเหมือนกับตอนแรกที่เราใช้โหมด Standard นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเปิด Low Cut Filter 150 แล้วก็ตัวนี้เขามีโหมดฟังก์ชันของ Safety ด้วยนะครับ หน้าจอ OLED นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนโหมดเป็นแบบโหมด Safety ได้นะครับ อันนี้คือโหมดธรรมดาเนี่ยเขาจะมี Channel เดียว ให้เรากดไปที่ Safety ตรงนี้ค้างไว้นะครับ สังเกตที่หน้าจอ OLED เขาจะเด้งขึ้นมา 2 Channel Channel ล่างเนี่ยจะเป็นตัว S นะครับ หรือว่า Safety นั่นเองนะครับ พอเรามาดูที่หน้าจอ gain ไมค์ของตัวกล้องเนี่ย ตัว CH1 เนี่ยจะดังกว่า ส่วนตัว CH2 จะเบาลงมา อันนี้คือเขาจะบันทึกเสียงที่เบาลงมากว่า Channel แรกนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะหยิบยกตัว Channel ที่2เนี่ยไปใช้ได้ ถ้าเกิดเสียง Channel ที่1เนี่ยมันแตกมันพังขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สามารถที่จะเปิดโหมด Safety ได้ อันนี้ก็ฟังก์ชันในการใช้งานก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้งานในโหมดของโหมด Wireless นะครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อใช้เป็นแบบโหมด Wireless ได้นั่นเองนะครับ ผมก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ถอด shock mount ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวรับสัญญาณเนี่ยมานะครับ เปิดตรงนี้ได้เลย ตัวรับสัญญาณนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราสามารถปรับลดเพิ่มเสียงได้ด้วยนะครับ เราก็ติดเข้าไปที่หัวกล้องนะครับ เหมือนกับเราใช้ไมค์ wireless ทั่วไปเลย แล้วก็เอาสายแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรดึงออกมาจากตัวไมค์ shotgun นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่รู output นะครับ อย่าไปเสียบรูมอนิเตอร์หูฟังนะครับ เสียงมันจะไม่เข้านะ เสียบเข้าไปที่ output ปุ๊บแบบนี้ ก็จะเหมือนไมค์ wireless ทั่วไป แต่ว่าไมค์ wireless อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ใช้ตัวเล็ก เราจะใช้เป็นไมค์ shotgun แบบนี้ จะทำเป็นแบบนักข่าวก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ ติดไมค์บูมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้าตัวไมค์แบบ wireless กันนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าตอนนี้ผมใส่ตัวรับสัญญาณเข้าไปที่ตัวกล้อง A7C ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลองถือยกขึ้นมานะครับ แบบนักข่าวเลย เวลาเราไปแบบออกกองสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับคอนเทนต์สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่ถือไมค์ตัวนี้แบบไมค์สัมภาษณ์ได้เลย ยื่นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราสามารถใช้งานได้ในไมค์ตัว VM30 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันพวก Low Cut Filter นะครับ เรื่องของการ boost เสียงหรือว่า Safety Channel ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมในโหมดของตัว Wireless นั่นเองนะครับ ก็เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมต้องการ ทำคอนเทนต์แบบนั่งพูดคุยนะครับ แบบมีไมค์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็สามารถติดตั้งเข้ามาแบบนี้ได้ และตอนนี้นะครับก็คือเสียงที่มาจากตัวไมค์ COMICA VM30 นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบไมค์บูม ยกขึ้นไปให้พ้นจากเฟรมแบบนี้ แล้วก็ปรับทิศทางองศาให้ทิ่มลงมานะครับ อย่าให้มันเข้าเฟรมสำหรับคนที่ไม่อยากให้คนดูเนี่ยเห็นตัวไมค์นะครับ ก็สามารถแบบนี้ได้เลย ปรับทิศทางปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งตัวไมค์เข้าไปที่ด้านบนนะครับทำเป็นไมค์บูมแบบนี้เหมือนกับทำพวกหนังสั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ไมค์บูมกันลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ให้เข้าเฟรม แต่ว่าเขาไม่ได้ติดไมค์ wireless นะครับ เพราะว่าเขาจะเห็นตัวไมค์สายไมค์ตัว wireless อะไรต่างๆ เขาจะใช้ไมค์บูมแบบนี้เพื่อบันทึกเสียงในการทำหนังหรือว่าหนังสั้นต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ตัวไมค์ COMICA VM30 ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมีไมค์ตัวไหนของทาง COMICA มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ